สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมพามาเที่ยวตลาดของเก่าเป็นของเก่ามือสองจากญี่ปุ่นนะครับ ชื่อร้านว่าโตเกียวพลาซ่าอยู่แถว ถนนแพรกษานะครับที่นี่เพิ่งเปิดได้แค่หนึ่งเดือนนี้ครับเป็นร้านขายสินค้าจากโตเกียวนะครับจาก ญี่ปุ่นมือสองเลยนะครับโหที่นี่ค่อนข้างจะกว้างมากเลยครับไปครับเดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับนี่คือด้านหน้านะครับสถานที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะครับมีจอดรถได้เป็นร้อยๆคันเลยนะครับ ด้านหน้านี่คือทางเข้านะครับ ที่นี่จะแปลกจากร้านขายของมือสองของญี่ปุ่น ร้านที่อื่นๆสักหน่อยนะครับเพราะว่าผมเดินเข้ามาก็จะเจอกับ ทางเข้าแล้วก็ทางเข้าเนี่ยครับมีขายอาหารด้วยครับคล้ายๆ food court นะครับคล้ายๆเป็นศูนย์อาหารเล็กๆนะครับก็จะมี นักช้อปปิ้งของเก่ามือสองนะครับมา นั่งกินกันแล้วก็ค่อยไปเดินจับจ่ายสินค้ากันต่อนะครับด้านหน้านะครับนี่ครับก็จะเป็นร้านอาหารนะครับมีร้านอาหารแบบ สไตล์ญี่ปุ่นก็มีนะครับผมเดินเข้าไปดู แต่วันนั้นผมกินข้าวมาแล้วก็เลยไม่ได้แวะเข้าไปดูก็เลยเห็นมีคนนั่งอยู่ <coughs> ใจจิตไอ้โทษทีครับใจจดใจจ่อกับ สินค้ามากกว่าครับนี่ครับสินค้าแรกที่ผมเดินเข้ามาดูก็คือจักรยานมือสองจากญี่ปุ่น ราคา ไม่แพงครับหลักพันเองนะครับถือว่ารถจักรยานญี่ปุ่นถือว่าได้มาตรฐานอยู่นะครับราคาก็ หลักพันนะครับเข้ามาดูได้นะครับ ผมก็ดูอยู่สักพักนะครับ ด้านหน้าที่เห็นแต่ไกลนั่นเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับเป็นจุดจ่ายเงิน จุดชำระเงินครับด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีตะกร้าแล้วก็รถเข็นให้นะครับ สามารถเดินเข้าไปจับจ่ายสินค้าได้ด้านซ้ายมือขวามือครับโทษทีขวามือก็จะเป็นพวก เอ่อเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้า แล้วก็พวกกระเป๋าอะไรนะครับ ตาผมจ้องไปดูทางนู้นครับเห็น อุปกรณ์อะไรครับน่ะเครื่องดนตรีนะครับเข้าไปดูกีตาร์สักพักหนึ่ง ก็กีตาร์ก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับเป็นกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งนะครับราคาก็หลักพันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้าครับรองเท้ารองเท้า รองเท้าแบรนด์เนมจากญี่ปุ่นกระเป๋าด้วยครับสวยๆกันเลยครับเห็นคนช็อปกันเยอะอยู่นะครับ ผมก็เลยเดินเข้ามาดูแต่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าไม่ได้ขอตังค์เมียมาเมียมาด้วยครับไม่กล้าขอตังค์เพราะกระเป๋าเยอะแล้วซื้อไปเยอะแล้วก็เลยไม่ซื้อ นี่ครับรองเท้ามีความหลากหลายเยอะนะครับราคาก็หลักสิบก็มีนะครับรองเท้า หลักสิบหลักร้อยนะครับมีกระเป๋ามีเลือกต้องค้นหน่อยนะครับลื้อกันหน่อยลื้อกันเมื่อยมือหน่อยนะครับ นี่ก็จับไปดูครับก็มีหลากหลายนะครับ <coughs> แต่ก็ไม่ได้ซื้ออีกนะครับเพราะว่าเมียไม่ให้ซื้อ <laughs> ไปครับไปดูกันต่อครับรองเท้าเยอะครับรองเท้า เต็มนะครับเห็นมีสาวๆมายืนเลือกกัน ที่นี่สินค้าเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละจุดนะครับ แต่ละจุดก็จะเป็นเขาเรียกอะไร จุดที่เป็นขายของไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ไม่ว่าจะเป็นแก้ว เครื่องครัว รองเท้ากระเป๋า พวกโต๊ะตู้ยังมีเลยนะครับ นี่ผมเจอกระเป๋าใบหนึ่งจำไม่ได้แล้วยี่ห้อนี้ ผมเคยซื้ออะไรนะอเนโร่ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้ อ่านไม่ค่อยออกด้วย ใบละร้อยกว่าบาทครับสองร้อยบ้างอะไรบ้าง มีราคาติดอยู่ครับ เราก็ไปดูเรื่อยๆ พาไปดูเรื่อยๆนะครับ อยู่ไม่ไกลบ้านผมมาอยู่ใกล้บ้านผมแถวถนนแพรกษา วันนี้ออกมาธุระก็เลยเห็นพอดีครับ เพราะว่าเห็นเขาสร้างอยู่ตั้งหลายวันแล้ว ไม่ได้แวะเข้ามาดู อันนี้เป็น gift shop พวกอะไร เขาเรียกอะไรอะที่เป็นเข็มกลัดติดหน้าอกอะมีหลากหลายเลยดูครับ อะไรมั่งไม่รู้เต็มไปหมดเลย มีรูปสาวๆ มีรูปอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยครับ อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยถนัด เนี่ยครับนี่ครับ มีรูปการ์ตูนอะไรเงี้ย อันละไม่เท่าไหร่ครับ หลักสิบหลักร้อย อันนี้ก็ไม่รู้อะไรครับ ใส่ซองอยู่นะครับ ไม่กล้ารื้อมาก นี่รูปสาวๆ <coughs> แล้วก็ไม่ได้ซื้อครับ แค่ขยับขยับดู ราคาก็ไม่แพงนะครับ น่าสนใจอยู่ โอ้โห เดินแบบช็อปกันคนเยอะนะครับ วันนี้ วันนี้ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมธรรมดานะครับ คนยังเยอะเลย คนยังมาเดินนู่นนี่นั่น ซื้อกันนู่นนั่นผมเห็นเขาใส่รถเข็นกันเต็มเลยนะ ส่วนใหญ่คนจะมาดูพวกเครื่องประดับบ้านครับ ที่เขาพอรู้ว่าอันนี้มันมีราคา อันนี้ อันนี้เอาไปตกแต่งบ้านได้สวยงามอะไรครับ <coughs> ผมก็ไม่รู้มาเดินดูเฉยๆครับ เห็นร้านเปิดใหม่ก็สนใจดี เพราะว่า สินค้าจากญี่ปุ่นเนี่ยมันมันพูดแบบไม่นั่นเลยนะครับ คือมันเป็นของเหลือใช้จากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยพวกสินค้าเนี่ยเขาจะเวลาเขาใช้ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะทิ้ง เพราะว่าที่บ้านเขาไม่อยากเก็บของเก่าไว้เยอะ พวกของที่ไม่จำเป็นของใช้ที่แบบทิ้งได้เขาก็จะทิ้งนะครับ อย่างทีตู้ใบใหญ่ๆเขาเขาเขาก็ยังทิ้งเลยนะครับ เราก็เลยไปซื้อมาจากประเทศเขาแล้วกับดูหมวกใบนี้เด้ขาดแล้วยังเอามาขายครับใบตั้งแปดสิบบาท <laughs> เป็นหมวกชาวนาญี่ปุ่นแง่ๆเลยเนี่ยน่าจะมีความหมาย แปดสิบบาทครับ ดูเอาครับ โอ้โห เดินไปดูเรื่อยๆ เดินไปดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมก็จะ ส่วนใหญ่ผมจะชอบดูเต็นท์นะครับ เต็นท์เต็นท์กลางเนี่ยครับ แล้วก็เป็นพวกเอ่อโต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยมาถ่ายให้ท่านดูก่อนครับว่าอยากให้เห็นว่าร้านที่นี่เขามีอะไรขายบ้างนี่ครับ เป็นเครื่องดนตรีเห็นไหมครับ มีเขาเรียกอะไรเอาคูคู่เหรอคือผมเรียกไม่ถูกเขาเรียกอะไรไม่รู้อะกีตาร์เล็กๆอ่ะอ่านี่ครับเดินเข้าไปก็เดินไปดูหลายหลายอย่างอยู่ครับ <coughs> ก็เตรียมน้ำเนื้อมากินด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะกว้าง กว้างเดิน อันนี้คือเขาเรียกอะไร เครื่องครัว เครื่องครัว นี่ผมว่าจะซื้อไปเก็บไว้ที่ไว้แวนนั่นหน่อย เครื่องครัวเยอะอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย นี่เขาเรียกหม้อ หม้ออะไรไม่รู้ ราคาก็สองสามร้อยบ้าง สองร้อยห้าสิบ สามร้อย พวกหม้อเมื่ออะไรเงี้ย เนี่ย หม้ออย่างเงี้ย มันเป็นหม้อที่แปลกๆดีนะ น่าซื้อไปเก็บนะ อันนี้น่า น่าจะเป็นหม้อนึ่งเขาเรียกซึ้งใช่ไหม นึ่งเก็บอะไรเนี่ย มีสองชั้นใส่น้ำ แล้วก็ข้างบนมีรูอะไรเงี้ย แล้วก็ เนี่ยผมก็เรียกไม่ถูกว่าอะไรกระทงกระทะทุกอย่างอยู่ที่หมดเต็มไปหมดเลย ของมันก็เป็นของ เก่าที่ใช้แล้วนะอย่างกระทะใบเนี้ยดูนะครับ ตูดเติดก็ยังดำอยู่เลยนะครับดูนะครับ นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่ไม่ไม่เห็นนะครับ ดูตูดดำปื้อเลย มันก็มีหลายๆอย่างครับที่เขาเอามาขายรวมทั้งของเก่า แล้วก็สภาพก็ยังมีใหม่ อันนี้ กาต้มน้ำร้อนนี่ครับใบนี้สองร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ราคาอยู่ประมาณนี้ครับ มันเป็น กาต้มน้ำรุ่นรุ่น รุ่นใหม่ ที่เขา น่าจะเป็นของที่เขาใช้แล้ว แต่ใช้แล้ว บางทีก็ยังใหม่อยู่ใช่ไหมอย่างใบนี้ครับ ใหม่มากเลยนะครับ ร้อยห้าสิบบาท ผมมองมองดูอยู่นะครับ น่าสนใจอยู่ <coughs> กะว่าจะซื้อมาใส่ในไว้แวนน่ะ เดี๋ยวลองไปดูอื่นๆก่อน เพราะว่าตังยังไม่มีตอนนี้ ไปครับ ดูไปเรื่อยๆ สวยสวย การน้ำร้อนสองใบนี้ก็สีสันสดใสนะครับ ทั้งเหลืองทั้งแดงนะครับ ไปครับ เราไปเดินดูต่อครับว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นนี่เขาเรียกที่ใส่นมสดแน่ๆเลย โอ้โห ใบเข้ามาเท่าไหร่ อันนี้ใบเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ผมมองไม่เห็น น่าจะเป็นแก้ว แก้วเงินนะ ลวดลายก็สวยหรูอยู่นะ โอ้โห น่าใช้ น่าใช้ครับ ราคาก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่ครับ เขามีราคาติดกันตลอดเลยนะครับเห็นไหม เนี่ย อย่างเงี้ยครับ ร้อยกว่าบาทนะครับ บริเวณนี้น่าจะเป็นพวกของใช้พวก เขาเรียกอะไร เครื่องเงิน เครื่องสแตนเลสเนี้ย เป็นพวกกงพวกแก้วอะไรนะครับ นี่น่าจะเป็นแก้วเป๊กได้ เอาไว้เป๊ก เหล้าขาวได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นกระทะ โอ้ เป็นของมือสองที่น่าใช้นะครับ เพราะว่าเป็นของญี่ปุ่น ที่เขาค่อนข้างจะมีคุณภาพอยู่นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นพวก ถ้วยโถโอชาม นี่ครับอันนี้ด้านนี้จะเป็นของเล่น ของเล่นเด็กใช่ไหม พวกตุ๊กตุ่น พวกตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะครับพวกยอดมนุษย์ต่างๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้างนะ เต็มนะครับ เด็กๆมาเดินก็น่าจะ ชอบนะครับ ตัวอะไรครับวันนี้ผมก็ไม่รู้จัก เป็นการ์ตูนตัวใหม่ๆผมไม่รู้จักนอกจากไอ้พวกไอ้มดดงมดแดงเนี่ยพอรู้จักอุลตร้าแมนเนี่ยรู้จัก แต่พวกนี้ผมไม่ค่อยรู้จัก ราคาก็ไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาท นี่เหมือนสไปเดอร์แมนเลยแต่ไม่น่าใช่ครับเพราะสีมันแปลกๆเนี่ยโซนนี้จะเป็นโซนของเล่นเด็ก นะครับเดินไปดูกันเรื่อยๆ ของเล่นเด็กเยอะเลยนะครับเต็มเลยหลากหลายมาก มีทั้งแบบ พังแล้วเนี่ยอย่างตัวนี้ก็ที่ ฝาใส่ถ่านไม่มีนะครับ หลักสิบหลักร้อยเลยครับพวกนี้ อืมรีโมท อะไรก็ไม่รู้ครับ โซนนี้จะเป็นโซนของเล่นเด็กที่เขาวางไว้บนโต๊ะเลยนะครับแล้วก็มาเลือกได้ก็มีคนมาเลือกซื้ออยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรเพราะที่บ้านก็ไม่มีเด็กแล้วโตหมดแล้ว ใครที่แบบ มีความชำนาญทางด้านของเล่นเด็กเนี่ยนะถ้ามาเดินดูนะผมว่านะมาเลือกเลือกดูนะบางทีก็เจอของดีนะ ผมเห็นเขาเขา เอ่อพวกพ่อค้านะพ่อค้าแม่ค้านะ ที่เขามาเลือกเลือกดูแล้วเขาเจอของดีนะเขาเอาไป ไปขายไปโพสต์ขายนะบางทีก็ได้กำไรเยอะนะ เพราะว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบมาวันวันที่มันมีของลงอะ ของที่เขาลงเขาจะมีกำหนดเวลาว่าของจะลงวันนี้วันนี้วันนี้อะไรเงี้ย พ่อค้าแม่ค้าก็จะมารอเลยแล้วก็วิ่งเข้ามาเลือก แล้วก็เอาไปโพสต์ขายตามเฟซตาม YouTube ตามอะไรเงี้ย ก็มีคนเข้ามาซื้อเพราะมีคนนิยมพวกของญี่ปุ่นกันเยอะแต่ไม่มีเวลาที่จะมาซื้อตามร้านอย่างเงี้ยนะ <coughs> พวกนี้ก็เลยมาซื้อเอาไปโพสต์ขายแล้วก็ส่งได้ก็เอากำไรบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นพวก เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกแอมป์กีตาร์อะไรเงี้ย เนี่ยผมเห็นแล้วหลากหลายแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เพราะว่า <coughs> มันไม่รู้ว่ามีให้ลองหรือเปล่านะ นี่เป็นทีวีเล็กๆเนี่ยโอ้นี่เก่ามากอันนี้เป็นของเก่าไปเลย พวกของประดับบ้านเยอะมากครับ โซนนี้จะเป็นโซนที่มีของประดับบ้านเยอะ รองเท้าเสื้อผ้าของประดับนู่นนี่นั่น โอ้โห ผมเดินเข้าไปแล้วผมเห็นแล้วผมโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยครับ ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะครับ เออมันเป็นของโชว์อ่ะเขาเรียกของโชว์ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง ถ้าใครรู้จักก็ก็มาเลือกดูได้นะครับ ผมถ่ายให้เห็น ว่าผมก็จะเอาที่ผมสนใจครับ อันนี้ก็ถ้วยกาแฟนะครับ โอ้โห เยอะมากครับถ้วยกาแฟ บางอันยังมีคราบกาแฟติดเลยนะครับ <laughs> ก็เลือกดูครับ ใครชอบแบบไหนก็สนใจก็เอาไปเลือกดูนะครับ มีเวลาเยอะๆหน่อยมาเดินนะครับ ดูไม่ไกลมากครับ อยู่ถนนแพรกษา ขาออกนะครับ ขาออกมาจากตัวตัวอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ มุ่งหน้ามาถนนแพรกษานะครับ วิ่งมาเรื่อยๆจะอยู่ซ้ายมือครับ เป็นปั๊มเชล ปั๊มเชลเก่านะครับ ที่เขารื้อไปแล้ว แล้วตรงนั้นเป็นโรงปูน เขาก็เลยเอามาทำเป็นร้านค้านะครับ ใหญ่มาก มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดาพวกแก้วอะไรนะครับ เนี่ยแก้ว ใบละ ห้าบาทสิบบาทสามสิบบาทก็มีครับ เนี่ยครับนี่ผมหยิบก็น่าจะสิบกว่าบาทอะไรนะครับ มีบางอันก็ สามสิบบ้างอะไรนะครับ ถ้ามีลวดลายสีสันเยอะหน่อยครับ อันนี้ก็เอามาถ่ายให้ดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไร เพราะว่าผมไม่ได้รู้จะซื้อไปทำอะไรครับ ของมันก็เยอะถ้วยโถโอชามเซรามิกนู่นนี่นั่น เขาก็มาเลือกกันเยอะแยะนะครับ ผมก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับ อันไหนเห็นเตะตาเตะใจก็หยุดดู ขยับดูหน่อยดูราคาบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นถ้วยกาแฟ มีทั้งถาดรองแล้วก็ถ้วยกาแฟนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ เขาเรียกอะไรล่ะ เครื่องไม้เครื่องมือของช่างนะครับ มีสว่านไฟฟ้า ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะยังไม่ได้ลองดูนี่ เครื่องใช้ไฟโอ้ น่าจะเป็นสินค้าที่แบบต้องต้องวัดใจเอาครับว่ามันจะใช้ได้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน บางอันก็เปิดไม่ได้ บางอันก็ มันก็สมบูรณ์อยู่นะครับ บางอันก็สมบูรณ์ ต้องค่อยๆดูครับ นี่ผมก็ค่อยๆดู แต่ก็ไม่ได้ ซื้ออะไรนะครับ แค่มาหยิบให้ดูครับว่ามันมีสินค้าแบบนี้เยอะอยู่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือไขควง ครีม ไม่ได้ครีมทาหน้านะเป็นครีม ครีมหนีบอะไรเงี้ยเนี่ยดอกสว่านเจาะไม้ เขาก็จัดเป็นโซนดีนะครับโซนนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือพวกช่าง เครื่องไม้เครื่องมือช่างนะครับ นี่ไขควงมีความหลากหลายเยอะแยะไปหมดอะไรก็ไม่รู้ตัวนี้ผมก็ไม่รู้จัก นี่ครับ ที่แกะสลัก ค้อน นี่อะไรก็ไม่รู้ที่ดึงมุลเล่มั้ง นี่ประแจ อะไรมันเรียกเรียกไม่ถูกครับ เยอะแยะอยู่ครับ ต้องมาเดินดูเอานะครับ เครื่องทรงเครื่องเสียง มันเป็นเครื่องมือของช่างทางญี่ปุ่นนะครับก็มีคล้ายคลึงกับบ้านเราก็มีพวกครีมพวกประแจพวกอะไรนี่ครับ นี่ที่ถอด ล้อรถยนต์นะครับ แหมนี่ถ้าถ้าผมไม่ได้ซื้อนี่ผมจับดูแล้วว่าเบอร์อะไรถ้าบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนี่ก็น่าจะซื้อได้อยู่นะครับ อะไรก็ไม่รู้เขาเนี่ย <coughs> เดินดูเพลินๆครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับถ้าใครอยากมาดูของเก่า เอ่อเป็นของมือสองของญี่ปุ่นนะครับต้องค่อยๆเดินดูนะครับ เพราะมันต้องใช้ความพิถีพิถันในการเดินดูแล้วก็เลือกสิ่งที่รู้จัก แล้วก็ดูราคาว่ามันโอเคไหม ถ้าราคามันโอเคก็ ซื้อได้ครับจับต้องได้ก็ซื้อครับ เนี่ยครับเครื่องมือช่างแถวนี้จะเป็นส่วนของเครื่องมือช่างอันนี้ประแจเลื่อนแหมประแจเลื่อนก็น่าสนใจอยู่ครับสองร้อยกว่าบาท ไม่รู้อะไรเยอะแยะเลย โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอ่ะ มาดูโซนนี้ครับ โซนนี้น่าจะเป็น ของใช้ภายในบ้านอันนี้ก็น่าจะเป็นพวก อะไรอะที่นั่ง รองนั่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นของใช้เด็กๆ เป็นของใช้เด็กอะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรบ้างแต่มองแล้วน่าจะเป็นของใช้เด็กๆที่มีรถเข็นเด็กด้วยอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นพวกผ้าปูอะไรสักอย่าง อันนี้เบาะรองนะครับ เดินค่อยๆเดินเข้าเข้าไปดู เนี่ยครับมันมีของใช้เด็กๆเยอะอยู่อันนั้นก็รถรถรถเด็กนะ รถเข็นเด็กนะ ก็เห็นมีคนซื้ออยู่เหมือนกันนะครับเขาจับไปซื้ออยู่นู่นนี่นั่น ตรงนี้เป็นโซนเขาเรียกว่า ตู้ โต๊ะ โซฟาราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงที่บอกว่าสูงเพราะว่า
สุดแล้วค่ะ
ราคาหลักพันขึ้นเลยครับหลักพันขึ้น
ก็กำลังดี
แต่ก็สวยนะครับก็สมราคานะครับตู้เตอร์ดูครับอย่างใบนี้ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหม แต่ละใบนี่ตู้ตู้อะไรบ้างไม่รู้เยอะแยะหมดเลยโอ้ดูครับแถวยาวไปเลย ผมก็เดินดูอะไรเงี้ยใบนี้เท่าไหร่เนี่ยใบนี้ สองพันห้าร้อย นี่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 ใช่ไหม ราคา สองพันห้าร้อย ใช่ไหม
เนี่ยเก๋นี่คืออะไรที่ใส่ใส่กางเกงเหรอ
อืม อุ้ยไม่ใช่สองพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย เฮ้ย เก้าพันห้าร้อย นะ
เฮ้ย
ผมบอกราคาผิดป่ะไม่ผิดนะ
หลงเก๋นะ เขามีอะไรแบบเหมือนอำนวยความสะดวก
น่าให้แน่ใจอีกทีมาเดินดูด้วยตัวเองครับจะรู้แล้วก็จะเลือกได้ถูกนะครับเพราะว่าพวกนี้ของมันก็เป็นของมือสองนะมาจากญี่ปุ่นมันก็มีตำหนิบ้างอะไรนะครับ
ตัวนี้น่ารัก
เป็นหมื่นก็มีนะครับราคา
อันนี้มันตู้เก็บหนังสือ
แต่ถือว่าสวยนะครับสวยรูปทรงเขาดูค่อนข้างจะสวย
วิสวยอะ
อันนี้ สี่พัน กว่าๆครับ
อืมชัดเนี่ย
โซนนี้จะเป็นโซนเขาเรียกว่าอุปกรณ์ใหญ่ๆนั่นเลย เป็นตู้เป็น เตียงโซฟา โต๊ะต่างๆ เยอะแยะโต๊ะกินข้าวยังมีเลยนะครับ ผมก็เดินไปเรื่อยเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบเดินดูของพวกนี้ครับมัน มีความสุขกับการได้ชมสินค้าที่มาจากต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นผมหลงใหลประเทศญี่ปุ่นมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นประเทศที่ เดินแล้วมีความสุขตอนนั้นผมไปช่วงแบบไม่ค่อยหนาวมากนะครับไปมาประมาณ สองสาม ครั้งแล้ว ก็ได้ไปเดินดูช้อปปิ้งช้อปปิ้งกลางค่ำกลางค่ำกลางค่ำกลางคืนนะครับหมายพูดไม่ถูก มันก็ทำให้มีความสุขแล้วเพราะที่นั่นเขาค่อนข้างจะ ปลอด เขาเรียกอะไร อาชญากรรม ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีหรือหรือผมไปไม่ไม่ไม่เจอแต่ผมเคยไป ต่างประเทศที่เป็นประเทศใหญ่ๆอย่างโซนยุโรปนะครับก็ไปเจอพวกมิจฉาชีพเยอะเหมือนกันนะครับพวกไอ้ตัว อะไรเงี้ยมากอกแกกอะไรเงี้ยแต่ญี่ปุ่นนี่ไม่มีครับแล้วก็ร้านค้าเขาเปิดกันทั้งวันทั้งคืน เนี่ยครับอันนี้เป็นแบบโอ้ของเยอะมากครับ พวกเปนอนพวกโซฟา ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ย ถือว่า ก็ราคาก็สมราคาอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นหนังนะครับ หนัง พี ซี หรือเปล่าไม่รู้ครับ นะครับดูราคามันก็ไม่แพงนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ก็สวยอยู่ครับ ถ้าใครอยู่แถวโซนปากน้ำนะครับก็มาเที่ยวได้เลยนะครับ มีหลายร้านนะครับร้านขายของญี่ปุ่น ที่ตัว สำโรงก็มี แล้วก็เลยนี่ไปหน่อยนึงก็เป็นแถวแถว ใกล้ๆโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียน สารศาสตร์ใช่ไหม ก็มีหลายร้านครับหลายร้านมีหลายร้านในในแถวแถวโซนบางปูก็มี แล้วก็ช่วงก่อนถึง ไทยวัสดุบางนาก็มีอันนั้นก็ร้านใหญ่เหมือนกันนะครับก็มีของขายเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ครับราคาที่ผมเห็นเห็นอยู่ครับ เยอะเลยครับพวกนี้ นี่โต๊ะกินข้าวครับโต๊ะกินข้าวอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาท นี่โซฟา สวยๆนี่ครับโซนนี้เป็นโซนที่ผมค่อนข้างจะสนใจหน่อยก็คือ อุปกรณ์แคมปิ้ง จะจะมีนี่มีรถเข็นมีเต็นท์เต็นท์อันนี้เป็นเต็นท์แบบนั่งแบบ กลางแล้วก็นั่งชิวๆในเต็นท์ไม่ได้นอนนะครับเอาไว้นั่งกินอะไรเนี้ยครับ แล้วก็มีโต๊ะ อะไรครับแต่ส่วนใหญ่ของ ของค่อนข้างจะมีเกรดหน่อยครับอ่าเขาเรียกว่าของพวกพวกโคแมนเยอะครับ โคแมนมันจะแพงผมรู้แล้วบางอันนี่หลายหมื่นเลยนะครับพวกโคแมนนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่มองไม่เห็นนะ ใครเห็นราคาก็ไปดูเอานะครับ ราคาก็เขาจะมีติดให้เนี่ยผมก็เลือกให้ดูนะครับอย่างเงี้ย อย่างเต็นท์อันเนี้ยพันกว่าบาท นะพันเก้าใช่ไหม โซนนี้จะมีโซนแบบนี่เตาปิ้งอาหารใส่ถ่านนะครับเมื่อกี้นี้ ใส่ถ่านถ่านหุงต้มนะครับ ผมถือว่า ของเยอะดีเหมือนกันครับ นี่ที่นอนอันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ แล้วก็มุมนี้จะเป็นมุมของรูปภาพนะครับ สวยครับรูปภาพอันนี้น่าจะเป็นวิวภูเขาน่าจะเป็นภูเขาดังๆในญี่ปุ่นครับ ราคาก็เห็นอยู่นะครับ เขาจะมีราคาติดทุกอันเลยนะครับแต่ละสินค้าแม้แต่ของเล็กๆเนี่ยเขาติดราคาไปเลยยี่สิบบาทสามสิบบาทร้อยหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งพันสองพันสามหัวติดอันนี้ก็เป็นของประดับบ้านอันเนี้ยโซนนี้ก็จะมีคนมาเดินดูเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นของประดับบ้านเขาจะมาเดินค่อยๆเดินเลือกซื้อเอาหยิบนู่นหยิบนี่ไปราคาเท่านี้อย่างเงี้ยครับราคายี่สิบบาท ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้เป็นงานไม้เป็นงานไม้เยอะเป็นงานไม้ที่ เอามาโชว์ใส่นู่นใส่นี่ เนี่ยครับ เท่าไหร่ไม่รู้ยี่สิบบาทไม้อันนี้เอาไปทำอะไรผมยังนึกไม่ออกเลย หยิบมาดูเห็นมันราคายี่สิบบาทน่าเราไปทำนู่นทำนี่ได้ แล้วก็ของโชว์เก็บพวกของอะไรอะ ตุ้มหูต่างหูอะไรเนี่ยพวกพวกตู้เล็กๆอย่างเงี้ย ผมเห็นเขาก็มาซื้อกันแต่รูปเยอะมากรูปรูป รูปก็จะมีราคาติดหลักร้อย หลักร้อยครับหลักร้อยขึ้นหลักพันอย่างเงี้ยก็มี ก็จะเป็นความ หลากหลายของสินค้าญี่ปุ่นมือสองเพราะว่า เวลาเขาเอามาทีเขาเอามาเป็นตู้คอนเนอร์นะตู้คอนเนอร์ใหญ่ๆนะเอามาลงกันเดี๋ยวนี้คนนิยมขายของพวกนี้กันเยอะนะสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็พ่อค้าก็เยอะมาก พ่อค้าเนี่ยแต่แล้วผมเห็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาเนี่ยเขาจะมาจ้องเลยว่าสินค้าอันเนี้ยมาจากที่ไหนมาจากตรงไหนมีอะไรที่เขานิยมกันอยู่ตอนนี้เขาก็จะมารีบมาอันเนี้ยช้างครับ ช้างเนี่ยญี่ปุ่นไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะมีช้างน่าจะเป็นช้าง เอเชีย น่าจะเป็นช้างทางไทยทางพม่าทางลาวเนี่ย แต่ก็น่าจะช้างญี่ปุ่นเป็นคนแกะหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ย เนี่ยครับเป็นของตกแต่งนู่นนี่นั่นเขาควายเขาวัว อะไรครับ ตุ๊กตาแบบแบบ เป็นของตกแต่งบ้านน่ะ ที่บางคนเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันโดนเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้มาไว้ตรงนี้สวยอะไรเงี้ย ราคาหลักร้อยหลักหลัก ร้อยอย่างเงี้ยครับ บางชิ้นเนี่ยเป็นของที่มีมูลค่าสูงนะครับแต่บางคนเนี่ยไม่รู้บางคนเขามาเดินดูเนี่ยเขาเห็นแล้วเฮ้ยนี้อย่างเงี้ยครับอืม เนี่ยลูกโลกเงี้ยครับเดี๋ยวนี้ก็ เป็นของเก่าๆนี้ก็เอาไปตกแต่งบ้านได้สวยตุ๊กตาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ ก็เนี่ยครับเป็นร้านขายของมือสองแถว บ้านผมก็คือถนนแพรกษาเดินทางมาง่ายๆครับมาจากอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองสมุทรปราการครับมุ่งหน้ามาทางขาออกถนนแพรกษามาเรื่อยๆร้านจะอยู่ซ้ายมือเขียนชื่อตัวไปเลยครับโตเกียวพลาซ่า ใครมีเวลาว่างก็มาดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งอีก ส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้นี้ ก็จะเป็นพวกถุงนอนเต็นท์อะไรเงี้ยที่เขา พับเก็บไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเตาปรุงเตาปิ้งอะไรเงี้ย ก็โคแมนนะครับยี่ห้อโคแมนเยอะเนี่ยครับเห็นไหมครับโคแมนเหมือนกันครับ ราคาก็จะค่อนข้างจะสูง เพราะว่าโคแมนเขาเป็นสินค้าที่ เป็นระดับที่แบบค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับ ค่อนข้างจะแพงอยู่ แต่ก็เป็นแพงที่แบบมีคุณคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าแพงแล้วไม่มี คุณภาพ เป็นสินค้าที่ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย คนที่เป็นมือใหม่ก็ จับต้องยากหน่อยถ้ามีตังก็ได้อยู่นะฮะไม่มีตังก็ ก็จับต้องได้อยู่เพราะว่ามันต้องลงทุนเยอะนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการ พามาเดินช้อปปิ้งสินค้ามือสองแบบนี้นะครับใครมีเวลาว่างๆก็มาเดินดูได้นะครับ มีสินค้าให้เลือก หลากหลายมากมายนะครับเพราะว่า ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ บางชิ้นก็ดูเอาครับว่าราคามันได้ไหมแต่ผมมาวันนี้ไม่ได้ซื้ออะไรครับเพราะว่าวันนี้เอาตังไปเปลี่ยนยางเจ้าไว้แวนหมดเพราะว่าไว้แวนใช้ยางมาหลายปียางก็ แตกแล้วดีนะครับวันนั้นไปไอไปใต้ถึงหาดใหญ่กลับมาไม่เป็นไรครับพอมาถึงกรุงเทพ เหยียบเข้าด่านก็ ทางคนเก็บตังค์บอกพี่ๆครับยางแตกเออมันก็ดีนะ แล้วมันก็แตกแบบแบบไม่ได้แตกแบบปุ้งเลยนะค่อยๆฟีบแล้วตอนเอามาจอดมันค่อยๆฟีบลงแล้วก็เปลี่ยนโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับลาก่อน